XO XO Kiss me Just say oh.
ฮัลโหลทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องซ่อนติ่ง เย้ ก็อย่างที่เคยบอกไปในคลิปกันก่อนหน้าว่าที่ไม่ค่อยได้มาก็เพราะว่าไม่ว่าง แต่ถามว่าตอนนี้ว่างไหม ก็ไม่ว่างเหมือนเดิม แต่ก็มันปิดเทอม แต่ก็ไม่ว่าง ซึ่งต่อให้ไม่ว่างยังไง เราก็จะต้องมาทำ reaction ให้ได้สำหรับวงนี้นะคะทุกคนก็คือวง ENHYPEN โอ้ยน้อยอ่ะ คืออยู่คนเดียวแล้วมันไม่มีเสียงตบมือไม่มีเสียงคนช่วยกันกรี๊ดอ่ะ แต่ไม่เป็นไรแล้วคือตอนนี้ฉันถ่ายคลิปตอนตี 2ทุกคน เพราะว่าฉันเพิ่งว่างมาจากต้องเรียกว่าการทำธุระแล้วกัน ซึ่งเพิ่งว่างตอนตี 2ก็เลยเพิ่งว่างที่จะมาได้ดู MV แล้วก็เพิ่งว่างที่จะได้มาทำคลิปกันทุกคน ENHYPEN ก็ได้ปล่อยอัลบั้มนี้มาชื่อว่าอัลบั้ม Romance Untold ซึ่งต้องบอกเลยว่ายอดเยอะต่างๆ เราจะไว้ค่อยคุยกันหลังจากดู MV จบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปดู MV ก่อนเลยว่ามันจะเป็นยังไง เพราะตอนเนี้ยแกฉันอดทนที่จะไม่ดูมันตั้งแต่ MV ปล่อย MV ปล่อยกี่โมง 11 โมง คือ MV ปล่อยมันนานมากแล้ว แต่ว่าฉันเพิ่งมีโอกาสที่จะได้ดู เราจะไม่รอช้า เราจะมาดูกันเลย จึ๊บ อู้ Jungwon หล่อมากอ่ะ ซึ่งฉันชอบแบบ vibe ของอัลบั้มนี้มาก มันโคตรวัยรุ่น แล้วมันหล่อ แค่นั้นแหละ
나 먼저 간다.
เฮ้ย โอ้โหเจ๊ผมยาวคือที่สุด แล้วต้องบอกเลยว่าเพลงนี้คือแบบติดหูตั้งแต่ตอนที่ปล่อย spoil ออกมา หูยคืออะไรอ่ะ อุ่น อุ๊ย เจคือแบบ บอกเลยว่าไอ้ในเพื่อนทุกคนถ้าเกิดไว้ผมดาวคือมันจะดีจริงๆโดยเฉพาะเจกับเจคือแบบ ไม่ไหว Jungwon น่ารักมากเลยอ่ะลุคนี้ Jungwon แบบ แต่ต้องได้มาก รู้สึกเหมือนเจอได้ข้างทางทั่วไป Ni-ki เฮ้ย Jungwon มันน่ารักเนอะทุกคน อุ้ย Jungwon หล่อมาก ผิวดีมากอุ้ย ทุกคน Sunoo น่ารักมาก ตีสองกินไม่ได้ อุ้ย หูยอุ่น เจสเลส อุ่นเมื่อกี้ยิ้มน่ารักมากเลยอ่ะ เจ๊กมันหมาน้อยอ่ะ น่ารักมาก คือโรแมนติกเกิน คือเพลงนี้มันแบบดูโรแมนติกมากอะทุกคนอุ้ย หู Jungwon เมื่อกี้พี่ Heeseung ปลุกเรา เขาปลุกเรา เฮ้ยยังไม่จบอ่ะ
O형이 좀 내가 진짜 취향이지. 내가 O형 그렇긴 해. 난 그거는 진짜 F가
ทุกคน Ni-ki หล่อมากเลยเนาะ ซีนนั้นนะที่ Ni-ki ออกมาเต้นตรง center อ่ะแกชุดนั้นดีมากทำไมได้ออกน้อย ฉันโกรธ อันนั้น Ni-ki หล่อมากทำไมเซตนั้นได้ออกน้อยมากไม่เข้าใจ อุ้ยหล่อ
อร่อยมีสไตล์กับไม
เฮ้ยทุกคน ฉันอยากจะบ้าตายอ่ะตรงมาก่อน แก ฉันฟินมากเลยอ่ะ มันฟินมากเลยอ่ะ อันนั้นคือ Ni-ki แบบหล่อมาก ฉันหน่อยว่ามากทำไมว่า ทำไมสินันจะออกหน่อยทำไมไม่เห็นนานๆมันมีกี่วีเองอะฉันอยากเห็นมากกว่านี้มันหล่ออะ แต่จริงๆก็หล่อทุกคนเนาะ แต่ ดูเป็น feel แบบวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะรักๆ หรือเปล่า แต่ก็น่าจะใช่นะเพราะมันเหมือนมีนางเอก MV อ่ะแกฉันชอบ MV นี้มากกว่า MV ล่าสุดอ่ะคือเพลงล่าสุดก็คือ Sweet Venom ใช่ไหมซึ่งฉันต้องบอกเลยว่า ฉันก็พูดตรงนี้ว่าฉันไม่ชอบ Sweet Venom แล้วก็ยิ่ง MV ยิ่งไม่ชอบคือแบบกลายเป็นอัลบั้ม Orange Blood คือไม่มากสำหรับนี่แต่ว่าอัลบั้มนี้ของ ENHYPEN เรารู้สึกว่ามันดีมากแกฉันรู้สึกว่าน่าจะเป็นอัลบั้มที่ perfect ที่สุด สำหรับเราแล้ว คือเราพูดในฐานะคนที่ไม่ได้เป็น ENGENE แล้วก็ไม่ได้ตาม ENHYPEN หนักมากแต่ว่าหน้า feed เรามีแต่ ENHYPEN แล้วใน Twitter เราก็มีแต่ ENHYPEN เราก็ตามแต่ ENGENE ทุกคนแต่เราก็ไม่ได้เป็น ENGENE นะคือเราพูดในฐานะที่เราแค่ผ่านๆแล้วก็แค่ตามงานแต่ละวันของน้องเฉยๆไม่ได้ฟังเพลงอันนี้พูดจริงๆเพราะว่า เราไม่มีเพลงที่แบบเพลงของ ENHYPEN ที่ชอบมากจน มาเปิดฟังแบบ repeat ในแต่ละวันอะไรแบบเนี้ยอย่างที่ชอบที่สุดก่อนที่จะมีอัลบั้มนี้ก็คือ Bless Curse กับน้อง Drunk Days อันนั้นชอบแล้วก็มีทาทโย Billy Bogo แกฉันชอบเพลงอะไรแบบนี้ ใช่ นั่นคือเพลงที่ฉันชอบ แล้วถามว่าเป็นเพลงที่ชอบที่เปิดฟังไหมไม่ แต่คือชอบที่สุดจากทุกเพลงไง แต่พอมาอัลบั้มนี้อ่ะ คือนี่ชอบ title ตั้งแต่ตอนแบบ preview ออกมาเลยอ่ะ คือแบบ XO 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 มันติดอยู่ในหูตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟัง แล้วฉันก็รู้สึกว่า เฮ้ย หรือ ENHYPEN จะทำสำเร็จ หรือ ENHYPEN จะตกชั้นสำเร็จ ในอัลบั้มนี้หรือเปล่า ซึ่ง ฉันชอบเพลง XO มาก แล้วฉันก็ชอบมาก คือฉัน สาบานได้เลยว่าวันนี้ฉัน ยังไม่ได้ดู MV แต่ XO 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 ท่อนฮุกมันอยู่ในหัวฉันทั้งวัน ไม่ใช่ทั้งวันนี้ แต่ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็วันแรกที่ได้ฟังเพลงนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่แบบท่อนฮุกสั้นๆ แต่แบบมันติดอยู่ในหู ในหัวข้ามวันข้ามคืนจนวันนี้ที่ได้ฟังเต็มเพลงแล้ว มันเลิศจริงๆเว้ยแก แล้วก็ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปฉันก็ได้ไปฟังเพลงในอัลบั้มมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งรู้สึกว่าอัลบั้มนี้ ENHYPEN เองตัว member แต่ละคนก็จะมีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มนี้เยอะมาก อย่างเช่น พี่ Heeseung ก็ได้ produce เพลง รวมถึง ENHYPEN ทุกคนเลยก็ได้ร่วมเขียนเนื้อด้วยร่วมแต่งเพลงด้วยกันก็คือเพลง Highway 1009 ใช่ไหมทุกคน ซึ่ง อุ๊ยน้อง Sunoo แต่ง เพลงนี้ทุกคนแต่งยาวมากเก่งจังลูกเรา อันนี้เป็นทุกคนเก่งจัง พี่ Heeseung เก่งมากเป็น produce เพลง Highway 1009 แล้วก็เราก็มี favorite ของเราด้วยทุกคน ซึ่งแบบเอาจริงๆ ENHYPEN เขาทำเพลงมาดีมากตั้งแต่เดบิวต์เนาะแต่มันก็ไม่ได้มีเพลงที่เป็นแบบ favorite เรามากขนาดนั้นจนต้องเปิดฟังซ้ำ มันก็อาจมีบางเพลงบ้างที่แบบ hook มันติดหู แต่อัลบั้มนี้คือแบบ เราไม่ได้ชอบแค่ title เว้ย เราชอบไปถึงเพลงในอัลบั้มเลยอะซึ่งเพลงที่เราชอบในอัลบั้มเนี้ยมีด้วยกันทั้งหมด3เพลง 3เพลง ที่ favorite เลยที่ชอบจริงๆเลยอะแก ทำได้ไง คือชอบแบบชอบจริงเลยแบบ คือจะเปิดฟังซ้ำแน่ๆจากคนที่ไม่เคยฟังเพลง ENHYPEN แบบอยู่ดีๆมาเปิดฟังอะ แล้วฉันจะจบ แล้วฉันจะอัลบั้มนี้ฉันจะเปิดฟังจริงๆอะ ก็คือเพลง XO นี่แหละ ทุกคนเราจะช่วยทุกคนปั่นวิวแล้วก็ปั่นยอด stream เอง เพลงต่อไปก็คือเพลงYour Eyes Only ทุกคนครั้งแรกที่เราฟังอะเหมือนเพลง XO เลย ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟัง แกมันจึ้งมาก Your Eyes Only ท่อนพี่ Heeseung ตอนเริ่มอะที่ท่อนก่อนหน้าไม่ต้องพูดว่าท่อนพี่ Heeseung ทั้งท่อนที่มัน A to C เย่อะไรนั่นอะฉันชอบเสียงพี่ Heeseung ท่อนนั้นมากแล้วฉันแบบ I love this song ฉันชอบเพลงนี้ My God ภาพนี้มันดีอะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ชอบมากก็คือเพลงที่น้อง Jungwon เป็นคนแต่งแก น้อง Jungwon แต่งเพลงนี้นะคะทำเป็นเล่น แล้วน้อง Sunoo ก็ชอบเพลงนี้ด้วย แล้วฉันก็แบบเลือกที่จะฟังเพลงนี้เพราะว่า อ้าว เราเมนน้อง Sunoo นี่ เราก็ต้องแบบ เชื่อ taste ลูกเรา taste เราเหมือนกัน เราคลอดมาเป็นแม่ลูก ฟัง ตอนแรกก็อุ๊ย ถ้าเกิด taste เราไม่เหมือนลูกจะทำยังไง เฮ้ย แต่เราก็เป็นแม่มันไง เฮ้ย แล้วถ้าเกิดเราไม่ชอบเพลงเดียวกับที่ลูกเราชอบเราจะเสียใจไหม เราเป็นแม่มันนะเว้ย เราจะต้องชอบเหมือนที่ลูกเราชอบ ไม่จริง ชอบ ฟัง แล้วพอเปิดฟังปุ๊บ ตอนแรกก็ ยังไงเนี่ย แต่พอฟังไปนิดนิดนึงอ่ะ อีกสักพักนึงอ่ะ ชอบเลย mood ดีมาก ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมน้อง Sunoo ชอบเพลงนี้ แบบไม่สงสัยอีกเลย เพราะเพลงมันดีมากจริงๆ ก็คือเพลงอะไรวะ เพลง 100 Broken Hearts ชื่อเพลงดูเศร้าเนาะ แล้วน้อง Sunoo ดู feel นี้อะเด็กมันติดซีรีส์ดูนิยายดราม่า ไม่ใช่ดูนิยายดูซีรีส์แล้วดราม่าแล้วร้องไห้อะน้องไม่ชอบเพลงนี้เพราะความหมายอะ แล้วเพลงก็ดีอะ โอ้ฉันก็ชอบอะคือ taste เรามันตรงกันอะเนาะ คือฟังเราก็ชอบไปเออ นี่แหละเนาะน่าฟังตอนกลางคืนมาก คือฟินสุดเออฉันก็ชอบ ลูกฉัน taste ดีฉันก็ชอบเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะลูกชอบด้วยฉันก็เลยชอบแต่จริงๆไม่ใช่เพราะฉันชอบเองเพราะเพลงมันดี โอ้ENHYPEN มันก็ดีไง ก็ร้องเพลงกันเพราะจังเลยนี่ ชอบเสียง Jungwon ด้วยเพลงเนี้ย ชอบ 100 Broken Heart ใช่เปล่า ใช่ ชอบ แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งทุกคนที่เราชอบมากก็คือเพลง Highway 1009 นั่นแหละ โอ้ เพลงนั้นก็ดี ฟังง่ายมาก คือเป็นเพลงที่รู้สึกว่า ตอนฟัง PV อะคือเราไม่ได้ฟังแบบทุกเพลงแบบจริง ๆ จังๆ คือเราฟังผ่านๆ เพราะว่ามันลงใน story ใช่ไหมแล้วก็กดผ่าน ฟังสองสามครั้งแล้วก็ไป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  เพลงที่ catch เลย แต่ ดูง่ายเกินไปปะ แต่มัน catch เลยอะคือ Highway 1009 แล้วก็เป็นเพลงที่พี่ Heeseung produce ด้วย แล้วก็เป็นเพลงที่ ENHYPEN ทุกคนมีส่วนร่วมในเพลงนี้ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้ถึงความตั้งใจในเพลงนี้ มันฟังง่ายมันแบบ ไม่รู้ว่าความหมายเพลงคืออะไร แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจะต้องดีมากแน่ๆ แล้วเราก็ชอบ mood ของเพลงมาก คือมัน untold มันชื่ออัลบั้ม แต่มันต้อง told จริงๆ เราต้อง yell เราต้องตะโกน เราต้องบอกโลกนี้ว่าบั้มนี้มันดีมากแก แล้วด้วยความตั้งใจของ ENHYPEN มันได้ตะโกนออกมาแล้ว ในผลสำเร็จของอัลบั้มนี้ มันตะโกนออกมาแล้ว เพราะอะไร ยอดอัลบั้มวันแรก1.8 ล้าน ซึ่งเยอะกว่าอัลบั้มก่อนหน้านี้ Orange Blood ไปเยอะมากประมาณ500,000 400,000 500,000อัลบั้ม อย่างอัลบั้ม Orange Blood คือประมาณ1.3 ล้านหรือเปล่า อัลบั้มนี้1.8 ล้าน คือ get นะว่า ENGENE หลายคนอาจจะคาดหวังว่ามัน2 ล้านขึ้น up ซึ่งมันก็ควรที่จะ2 ล้าน up มาตั้งแต่หลายอัลบั้มที่แล้วแล้ว เพราะว่า ENHYPEN ก็ ต้องให้พูดตรงๆ ENHYPEN ก็บูมมานานแล้วเหมือนกัน แต่1.8 ล้าน เก่ง เป็นวงที่เติบโตไวมากแล้วก็รักษาฐานแฟนคลับไว้ได้แบบ เหนียวแน่น แล้วแฟนคลับก็เพิ่มขึ้น ทุกวัน แล้วฉันรู้สึกว่า ENHYPEN คือค่อนข้างเจาะตลาดหลายกลุ่มมากเลยอะจะเห็นได้ว่าในโลกโซเชียล ในวัยทำงานอะไรเงี้ยวัยกลางคน 20 ปลายๆ up หรือในวัย 30 ขึ้นอย่างเงี้ยก็มีคนที่รู้จัก ENHYPEN ต่อให้ไม่ใช่แฟนคลับก็รู้จัก ENHYPEN อะนี่เห็นไปเห็น นี่เลื่อนเฟซเราไปเจอแอคคนหนึ่งแอคคุณแม่เขาก็ เหมือนเอาคลิป ENHYPEN ไปลงแต่เขาไม่ได้เป็นติ่งนะเขาบอกอุ้ยเด็กพวกนี้มันเก่งมันหล่อกันจังเลยเนาะ เอาคลิป ENHYPEN ตอนร้อง Polaroid Love ไปลงเซฟคลิปจาก TikTok ไปลงในเฟซนี่เข้าถึงทุกคน ทุกช่วงวัย ENHYPEN มันเข้าถึงง่ายนะคะทุกคนแล้วเพลงอัลบั้มนี้คือมันดีจริงๆอ่ะคืออัลบั้มนี้ ENHYPEN mass มากขึ้นกว่าเดิม100 เท่าพันเท่าแน่ๆคือกล้าการันตีทุกการันเตอร์คือการันทุกอย่างอ่ะ การันไทยอ่ะ ปังอ่ะแล้วนั่นแค่ยอดอัลบั้มในวันแรกนะ1.8 ล้านยังจะมียอด pre อัลบั้มอีก2 ล้าน 2 ล้าน ยอด pre 2 ล้านยอดบั้มวันแรก1.8 ล้าน จริงไปปะ ENHYPEN เก่งเนอะทุกคน ไม่ใช่แค่ ENHYPEN NCT ทุกคนก็เก่งเหมือนกัน เฮ้ย ภูมิใจอ่ะ คือบั้มนี้มันดีจริงๆอ่ะแล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้เนาะเอาจริงลุคในอัลบั้มเนี้ย คือมัน หวาเยอะมากอ่ะมีหลายลุคมากเลยอ่ะลูกน้อง Sunoo อันนั้นชอบมากสวยมากหล่อด้วย โคตรเจ๋ง แล้วก็ชอบ Ni-ki อันนั้นที่พูดไปแล้วที่ตรงนั้นก็ชอบทุกคนก็รู้แล้วก็ชอบ Jungwon ตรงเสื้อดำโอ้ยอันนั้นโคตรหล่อเลยอันนั้นพี่แล้วก็พี่ซึ่งเสื้อดำใส่แว่นนั้นโอ้โหโคตรหล่อเลยอะ Jay Sleeveless แล้วก็เจ๊กันนั้นผมยาวโอ้ย โอ้ยพระเอกซีรีส์ หล่อ โคตรเท่ครับแล้วก็ Sunghoon มันเป็นพระเอกตลอดเวลา มันอยู่ในซีรีส์ของจริงอะ Jungwon ด้วย Jungwon ใส่หมวกอันนั้นน่ะโอ้โห Jungwon บ้านนี้ Jungwon แบบโอ้ย Jungwon ตั้งแต่รูปโปสเตอร์แล้ว แต่รูปที่ปล่อยมาก่อนแล้ว concept photo เสื้อดำแขนกุดอันนั้นน่ะ โอ้ยจะตาย โอ้ยแต่ก็ไม่พูดถึงอันนี้ก็ไม่ได้นะ Sunghoon เวอร์อะไรไม่รู้ว่าที่มันเป็นชุดเขียวอะที่แบบบนเป็นหัวเปิดอันนั้นหลังอันนั้นน่ะโอ้ยอันนั้นก็หล่อ ชอบมันดีเนาะ มันชอบดิไม่มี bias เลยอะคำเนี้ย คือชอบหมดเลยจริงอะเป็นไปได้เนาะคือมันเป็นไปได้จริงอะแกสมมติพวกแกต้องโดนตกแน่เลยอะ ไม่คนที่ไม่ใช่ติ่ง ENHYPEN แล้วมาดูอะต้องโดนตกแน่เลยอะสงสารเนาะ คนที่โดนตกอะ แกก็จะมีเพลงฟัง ไปอีก แกก็จะได้ตามวงที่มีประสิทธิภาพอย่างนี้ไปอีกเสียใจด้วยนะหูแกแข็งกลายเป็นทองกลายเป็นเพชรหมดดีละ เฮ้ยมันดีอะแกฉันฟินมากจริงๆนะเนี่ย ทุกคนรำคาญเราปะ แกอย่ารำคาญนะ ฉันรำคาญตัวเองนิดหน่อยแต่ว่าทุกคนห้ามรำคาญเรา โอ้ยชอบENHYPEN รักอะ รักน้อง Sunoo นะคะรัก ENHYPEN ค่ะทุกคน วันนี้ bye bye ไปก่อนละไม่ไหวแล้วจะไปฟังเพลงเฮ้ยปิดง่ายอย่างนี้ได้เหรอ แล้วก็ปิดง่ายอย่างนี้แหละแต่ยังไงก็ฝาก ENHYPEN ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปช่วย stream นะคะทุกคนเมื่อตอน4โมงก่อน4โมงสิฉันก็ไปเข้า Station Head ด้วยเขาน่าจะนัด stream กันหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็น แอค ENHYPEN ลงใน IG อันนี้ก็เลยกดตามลิงก์ไปฟังใน Station Head ฉันก็ไปฟังด้วยแต่ว่าฟังนิดนึงไง ไม่อยากฟังเพลงเรามาฟังเพลงเต็มใน AMV ก็ทุกคนอย่าลืมไป stream กันนะคะทุกคนยอดดีมากแล้วก็อย่าลืมปั่นวิวด้วยวิวก็ขึ้นเรื่อยๆเลยนะทุกคนเก่งมาก ENGENE เก่งมาก ENHYPEN เก่งมากทุกคนไปกันทำสถิติไปไป